สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้เรามาทำ quest หายากด้านผจญภัย เป็น quest ต่อเนื่องนะครับ จาก quest ที่เราค้นพบเชตแลนด์ไม่ใช่กาลาแลนด์นะครับ <laughs> quest ต่อเนื่องกว่าจะโผล่ออกมาเอ่อพ่อหนุ่มติดเกาะจำอะไรไม่ได้เออโอเคคราวนี้ต้องพาเขาไปหาเกาะที่เขาไปหลงอยู่นะเออเราก็ไปที่โรงแรมในเมืองเอดินเบิร์กครับ กิน quest เลย Sailing Atlantic Voyage Record หลังจากที่ได้แวะพักที่เมืองเอดินเบิร์กอเล็กซานเดอร์เซคิงก็กัปตัน ก็ได้อยู่ที่โรงแรมอืมนี่ไงพ่อหนุ่มเออ <laughs> จำอะไรนะกลายเป็นคนป่าไปเลยผมเผ้ารุงรังเลย ผมไม่ได้ดื่มอะไรมาตั้งหลายปีแล้วโอ้สั่งสดชื่นเบิกบานอะไรอย่างนี้ <laughs> ผมจะต้องการตังค์จะซื้อเครื่องดื่มแล้วก็รีบไปสำเร็จ quest กันอืมแล้วที่ที่คุณจะไปที่แรกที่คุณแล่นเรืออยู่ที่ไหนคะอืมอ่าสถานที่แรกของผมแล้วครับ มันน่าจะเป็นที่แคริบเบียน แต่ว่าถ้าดูจากทะเลกัปตันที่นำทางไปบันทึกไว้เนี่ยขณะที่แล่นเรือไปผ่านน่านน้ำพวกเขาถูกปล้นสะดมและถูกจับโดยเอ่อเรือนะเรืออะไรก็ไม่รู้เนาะเรืออะไรลำเนี่ยอ่าพวกค่าอะไรนะ salary ค่าเงินเดือนค่าอะไรที่ถูกจะให้เนี่ยแรกก็ถูกกัปตันแบบขี้เหนียวไม่ยอมให้ <laughs> เขาก็พยายามทำบางอย่างที่มันดูเอาไปเจอกัปตันขี้งกเนาะเสี่ยงด้วย ดังนั้นผมก็เลยไปอาสาสมัครที่จะลงเรือและกับอีกคนเออและมุ่งหน้าสู่ดินแดนต่อไปโอ้หมายความว่าเขาลงเรือเองเหรออ่าแล้วสถานที่ที่เราจะมุ่งหน้าไปอีกครั้งที่ไหนเนี่ยถามตัวเองเลย <laughs> จำจำไม่ได้อะไม่สามารถจำได้บางทีมันอาจจะอยู่ที่ผมเองถ้าจะได้ไปที่นั่นนะคือถ้าได้ไปแล้วยังระลึกความหลังได้นะโอ้คาตาลีน่ามาทำไงเนี่ยเดาว่าน่าจะไปที่แคริบเบียนก่อนนะเป็นที่หมายแรกแล้วก็เรากับกับเอ่ออเล็กซานเดรียก็อเล็กซานเดอร์ก็เตรียมการที่จะแล่นเรือกันอืม
Hello, welcome to our tavern.
ดูซิทำอะไรต่อ เออเออเอออ่า ไปตามเป้าหมายเลยครับอืมโอเคครับไม่รู้ไปไปไหนนะ ไปตามหมายหมุดดูนะครับ ดูซิไปไหนกดดูในแผนที่ ตืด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 ลงมาจาก เกาะอังกฤษวิ่งไปเลยมุ่งหน้าพุ่งไปไหนเนี่ยโอ้ผ่านซานต้าไอแลนด์วิ่งปูดลงมาเลย ฮะ มันเกาะอยู่ทะเลแคริบเบียนนะคะแต่ไม่มีชื่อเมืองอยู่อยู่ทางด้านใต้ซานโจตอนบนของ พอร์ตลามาอืมโอเค ไปถึงที่หมายแล้วเข้าฉากกันนะครับ อ่าเรามาถึง เกาะในทะเลแคริบเบียนแล้วครับ มาถึงเกาะปั๊บอเล็กซานเดอร์เกาหัวแกกๆเลยเอ้ยนี่มัน หรือว่าจะเป็นสถานที่นี้เนี่ยอ่า <laughs> ดูซิว่าไงเนี่ย เออฉันรู้สึกว่า เราได้ผ่านดินแดนนี้มานะอืม และมัน อาจจะไม่ใช่ถูกต้องสักทีเดียวสถานที่นี้ฮะ เออ ใช่หรือไม่ใช่บอกมาสักอย่างนึงสิ <laughs> ตอนนี้นะ เอ่ออเล็กซานเดอร์ว่า มันง่ายที่ จะบอกสำหรับคุณที่จะพูดอย่างนั้นนะ ฉัน ไม่สามารถจะจำอะไรได้ <laughs> ฉันจะนึกออกถ้า จะอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ท่องเที่ยว หรือว่าเป็นแบบ privateer <laughs> อิสระ อ่าอ่า อะไรเนี่ย ฉันจำได้แล้วมันมันไม่ใช่ที่นี่อ๋อ คุณแน่ใจนะเออ ฉันแน่ใจ นี่มันร้อนเกินไปอ่ะเออ ดินแดนที่ฉันอยู่ มันไม่ได้ร้อนแบบนี้นะ มันไม่ได้ สุดๆแบบนี้เลยฉันแน่ใจเออ โอ้อะไรจะเสียเวลาอย่างนี้เนี่ย <laughs> มันไม่สำคัญว่าที่นี่เป็นที่ใดที่เราตั้งใจแต่ ฉันยังมี ข้อแนะนำนะเออ อะไรเหรอ อ่าถ้า พวกเราพวกเขาจะมีอ่าฟรีไฟทีเหรอ มีชาอร่อยอร่อย อยู่ที่นี่ด้วยเนี่ย เมื่อไหร่นะที่ จะมีอาหารมา เราจะได้ชิมกันอย่างอร่อยอร่อย <laughs> เอาแต่เรื่องกินเลยเนี่ย โอ้ค้นพบ ยาบาเม็ดคืออะไรเนี่ยผลพืชพื้นเมืองเหรอ ฉันได้ยินว่าชาว สเปน พยายามตั้งเอ่อ ทีแพนเทนอ่าเป็น ชาจากพืชสมุนไพร แต่ว่าก็ล้มเลิกไปอืม ขอบคุณสิ่งนี้เนี่ยฉันจะได้ ใบชาที่นี่แล้วก็ ที่ฉันไม่สามารถพบได้จากที่อื่นเออ เราก็ได้ฉันก็ได้ รู้สถานที่ตรงนี้ละ เมื่อเราได้ ศึกษา ดูบริเวณแถวนี้เออ คุณก็จะเป็นอิสระสำหรับคุณ ถ้าคุณชอบนะ จบ quest แล้วเหรอ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ เซเคนก็เดินไปรอบๆเกาะ เขา พูดกับกัปตันถ้ามีอะไรบางอย่างที่นึกออกนะเออ พวกเราแล่นเรือไปทางใต้จากที่นี่เออ เราจะข้ามเส้นศูนย์สูตรเหรออืม ใช่ และนั่นจะเป็นสถานที่ที่เรามุ่งไปทางใต้ ผ่านเส้นศูนย์สูตรไอ้ equator นะเออจริงๆ แล้วมันค่อนข้างระยะทางไกลเลยนะ ไปไหนเนี่ย <laughs> อย่า ไอ้ quest นี่มันให้เราไปที่ไหนเนี่ย อ่าอะไรดีครับอูเซล่ามันไป ถึงทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้เคปทาวน์มันไป ทวีป แอฟริกาแอฟริกาเออไกลๆคือโพ้นเลยเอางี้ดีกว่า ทางใต้ของ equator บางทีนะเออเรากลางๆแล้วกันเนี่ย เคปทาวน์และอูเซล่าที่ไหนสักแห่งระหว่างสองที่นี้แหละ <laughs> เฮ้ยไปไกลเกิน ฉันคิดอย่างนั้นนะ ฉันจำไม่ได้เท่าไหร่ไอ้ <laughs> คาตาลีน่าจุดๆๆบางทีมันไม่มี อะไรเลยแต่ว่านี่เป็นทะเลระหว่างสองท่าเรือนี้เนี่ย เราควรจะไปที่ไหน ก่อนนะอืม อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวมาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูในอ่า นี่ไม่ใช่นะนี่ quest ที่จะต้องไป เอาละ มุ่งหน้าไป Atlantic Ocean เกาะทางใต้
Forward!
อ่าหรือว่าเป็น มันมีเกาะที่อยู่ระหว่างสองทวีปนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านด้วยเดี๋ยวผมเปิดดูในแผนที่ดู วิ่งไปเลย อ่าใช่แล้วใช่แล้ว มันมีเกาะเล็กๆตรงนี้ด้วยโอ้ ดูเน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์น่าใช่แล้ว เป็น Atlantic Ocean ที่มันเป็นเกาะที่ใน กิจกรรมสู้กับเรือผี ต้องมา ปรากฏอยู่บริเวณแถวนี้เยอะๆนะครับ อ่าเราต้องมาเกาะนี้นะ นี่ Atlantic Ocean Island in the South อืมครับผม ไม่มี bartering ด้วย แลกเป็นสินค้ายังไม่ขึ้นให้เลย เราเดินทางใกล้ถึง เกาะทางใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วครับ เกาะหมายหมุดสีเขียว เข้าใกล้แล้วครับ อ่าถึงแล้วอเล็กซานเดอร์ เซอร์เคตก็บอกว่าอากาศนี้มันเหมือนคลับคล้ายคลับคาแต่ ฉันรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่สิ่งที่เคยพบมาก่อนนะไอ้ยะ มันใช่สถานที่นี้หรือเปล่าล่ะแคทเธอรีนาถามอเล็กซานเดอร์บอกว่า ฉันคิดว่าฉันจำเกาะนี้ได้แต่ มัน น่าจะไม่ใช่ เมื่อฉันผ่านมาหลายปีแล้ว คุณแน่ใจนะ <laughs> ฉันแน่ใจ แล้วก็มันคงไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาจมอยู่ ในเกาะของฉัน เออ โอ้ เจอสองสามอย่างสองอย่างแล้วเนี่ย เจอแมวน้ำด้วย เยี่ยมเลย นั่นเป็นแมวน้ำที่เหมือนอย่างนั้น ฉันก็คงจะ นำมันมาแล้วก็เลี้ยงมันสักตัวหนึ่ง <laughs> อะไร แต่ว่ามันไม่มีบุยบนเกาะนั่นนะ ฉันว่ามันไม่ใช่ <laughs> โอ้แคทเธอรีนา เราคงไม่สามารถไปต่อไปได้นะ เราควรจะหยุด เอ่อ ท่าเรือที่ไหนสักแห่งเพื่อเติมเสบียง <laughs> ไปมาตั้งหลายที่ละอืม กัปตัน ตั้งแต่เราอยู่ที่นี่ เราควรจะ พักอยู่ กับท่าเรือที่ไหนสักแห่ง เพราะเราขาดแอลกอฮอล์ <laughs> จะดิ้งอย่างเดียวเลย เอาเราไปเมืองท่าที่ใกล้ที่สุดดีกว่านะอืม โอ้ฟังดูดีเลย เอออเล็กซานเดอร์ว่านั้นเราไปดื่มกินกันต่อที่จะไปหากันอีกครั้งเอ้ย โอเคไม่ใช่เกาะนี้นะครับ โอ้ดูสิ ไปโบโนสไอเรสครับ อาร์เจนตินานะครับ ทางอเมริกาใต้ มาถึงกรุงโบโนสไอเรสแล้วครับ อ่า อเล็กซานเดอร์บอกว่า ในที่สุดเราก็มาที่ท่าเรือได้ ฉันจะไปดื่ม <laughs> ไอ้ก็ เครื่องดื่มทั้งหมดเลย ที่ฉันเจอเนี่ย ฉันจะอยู่ที่โรงแรมนะ แล้วตามหาฉันได้เมื่อคุณเสร็จภารกิจแล้วอืมอเล็กซานเดอร์ก็วิ่งไปที่โรงแรมเลย <laughs> เราควรจะพักสักหน่อย ก่อนที่จะทำรายงาน quest ไปที่ยูเนียนนะ โอ้ มี quest ต่อไปหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ไปรายงานที่ยูเนียน <laughs> ยังไม่ได้เจอจริงๆด้วย เออสิบหกล้านนะครับ ได้ตั๋วลงทุน